การสมองฉีก กระดูกที่คอหัก น่าจะเป็นเพราะว่าถูกกระแทกด้วยของแข็งอย่างแรง
แล้วรอยแผลพวกนี้ล่ะ
หมวดอะให้ตำรวจเขาจัดการเถอะ
ยัง จนกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
สัมภเวสีที่มีห่วงมีกังวล ก็จะไม่ไปผุดไปเกิด วนเวียนดูแลสิ่งอันเป็นที่รัก ดูถ้าเธอจะต้องการความช่วยเหลือจากโยมนะ